สวัสดีครับเด็กๆนะครับคลิป วิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สองนะครับที่เราจะได้พบปะกันนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับ ในคราวที่แล้วครูพูดถึงเรื่องของ ระบบย่อยอาหารนะครับอวัยวะ สำคัญสำคัญในส่วนของระบบย่อยอาหาร นะครับ แล้วก็ การทำงานนะครับการทำงานต่างๆนะครับอวัยวะของระบบย่อยอาหารและการทำงานต่างๆได้พูดไปแล้วนะครับก็จะทบทวนนิดนึงนะครับ อวัยวะอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเริ่มจากฟัน นะครับบดเคี้ยวส่งมาที่หลอดอาหาร นะครับหลอดอาหารเป็นทางผ่านเฉยๆไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยนะครับนะครับ เป็นทางผ่านของอาหารเฉยๆนะครับส่งมาที่กระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็จะมีการย่อยนะครับโดยได้รับน้ำย่อย นะครับจาก ตับที่เขาสร้างน้ำย่อยไว้ที่ถุงน้ำดี นะครับ ส่งมา ช่วยย่อยอาหารที่กระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารเมื่อมีการย่อยลงเล็กๆเป็นโมเลกุลเล็กๆอีกแล้วก็จะส่งไปที่ ลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กก็ จะดูดซึม นะครับสารอาหารต่างๆนะครับเพื่อนำไปใช้ใน การเจริญเติบโตนะครับในร่างกาย นะครับหลังจากนั้นกากอาหารก็จะส่ง ผ่าน เข้าสู่ลำไส้ใหญ่ นะครับลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ ดูดซึมนะครับดูดซึม น้ำนะครับ แล้วก็เกลือแร่ นะครับออกออกมานะครับดูดน้ำดูดเกลือแร่ หลังจากนั้นก็ อาหารที่เราถูกดูดซึมไปแล้วก็จะกลายเป็นกากอาหาร นะครับพอเป็นกากอาหารก็ จะเคลื่อนผ่านนะครับไปที่ทวารหนัก แล้วก็กลายเป็นอุจจาระของเราออกมานั่นเองนะครับนี่คืออวัยวะของระบบย่อยอาหารอันนี้คือได้ทบทวนให้พวกเรา นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของความสำคัญของระบบย่อยอาหารบ้างนะครับ ทำไมถึงมีความสำคัญ ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารที่เรารับประทานเนี่ยนะครับให้เป็นอาหารที่จำเป็นต่อ การเจริญเติบโตของร่างกายนะครับส่งผลทำให้เรามีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ ดีขึ้นนะครับมีการพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา นะครับซึ่งกระบวนการย่อยอาหารเนี่ยนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับจะทำให้เราเจ็บป่วย นะครับถ้าถ้าระบบย่อยอาหารไม่ทำงานนะครับหรือทำงานไม่ได้ก็จะเจ็บป่วยร่างกายอ่อนแอ นะครับการเจริญเติบโตก็จะผิดไป พูดง่ายๆก็คือ ระบบย่อยอาหารเป็นส่วนสำคัญที่จะนำสารอาหารไปเลี้ยงนะครับดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกาย นะครับ หาก เราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ในส่วนของระบบย่อยอาหารแล้วนะครับก็จะมีผลและทำให้ร่างกายเราอ่อนแอได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น จะสังเกตนะครับว่าวันไหนที่เราไม่ได้รับประทานอาหารมานะครับระบบย่อยอาหารไม่มีการทำงานนะครับ สมอง ไม่ได้รับอาหารในตอนเช้าในวันนั้นนะครับร่างกายก็จะมี เกิดอาการ ปวดท้อง นะครับกระเพาะอาหาร มีการบีบตัวรัดตัวนะครับเพราะอะไรเพราะไม่มีอาหารถึงท้องปกติเรากินข้าวเป็นเวลามันก็จะทำให้เรา เป็นโรคกระเพาะนั่นเอง นะครับ พอไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายนะก็เริ่มมีอาการหงุดหงิดนะครับน้ำตาลในร่างกายต่ำลง นะครับ ก็ส่งผลต่ออารมณ์จิตใจ นะครับ พอเราปวดท้องมากนะครับส่งผลต่ออารมณ์ หงุดหงิดนะครับเรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องละนะครับเรื่องของสติปัญญาก็มีผล เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ระบบย่อยอาหารและอาหารในตอนเช้าเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของคนเราเป็นอย่างมาก นะครับ นั้นเราต้องทานอาหารให้ครบสามมื้อ นะครับทานอาหารให้ตรงเวลานะครับก็จะได้ไม่มีผลต่อระบบย่อยอาหาร นะครับ งั้น หัวข้อต่อไปก็คือวิธีการดูแลระบบย่อยอาหาร นะครับอันดับแรกก็คือทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียดนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับ ความเครียดก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดเป็นโรคกระเพาะได้นะครับเพราะอะไรถ้าความเกิดความเครียดก็จะกระเพาะก็จะมีการหลั่งน้ำย่อยออกมามากปกตินะครับมากกว่าปกติ ทำให้เกิด การระคายเคืองกระเพาะอาหารลำไส้หดตัวมากกว่าปกตินะครับกลายเป็นโรคกระเพาะปวดท้องนี่คือลักษณะของคนที่ มีความเครียด นะครับเราต้องพยายามทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ ดูแลรักษาความสะอาดในช่องปากนะครับและฟัน แปรงฟันให้ถูกวิธีถ้าฟันเราแข็งแรงเราจะสามารถช่วยบดเคี้ยวอาหารได้ละเอียด นะครับ แล้วก็ กลืนได้ง่ายนะครับและการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดจะทำให้กระเพาะทำงานหนักเพิ่มมากขึ้น นะครับทำงานหนักมากขึ้นก็ เมื่อเวลาทำงานหนักก็ใช้เวลาย่อยมากขึ้นใช้เวลาย่อยร่างกายก็ต้องใช้พลังงานอีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น กว่าจะทำให้อาหารเม็ดเม็ดเล็กๆนะครับ ผ่านเป็นกากอาหารเนี่ยต้องใช้กระบวนการและขั้นตอนได้นานมาก นะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารให้ตรงเวลาก็จะช่วยระบบย่อยอาหารได้ทำงานปกติ การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาก็เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะสาเหตุหนึ่งนะครับเกิดโรค ลำไส้อักเสบต่างๆนะครับ ก็ไม่ทานอาหารที่มีรสจัดอย่างเงี้ยนะครับทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด รับไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆและอาหารรสจัดจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหาร มีการอึดอัดในกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไป รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายนะครับโดยเฉพาะพวกผักผลไม้ต่างๆเป็นประจำเพราะมีเส้นใยการใยอาหารจะช่วยให้ร่างกายสามารถขับถ่าย ได้สะดวกนะครับอาหารพวกเส้นใยพวกผัก คะน้าผักบุ้งตำลึงอย่างเงี้ยถั่วฝักยาวมะม่วงกล้วยส้มโอมะละกอเป็นต้น ซึ่งอาหารเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะผักเนี่ยมีทั้งแร่ธาตุและวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายนะครับร่างกายก็ ขาดไม่ได้เช่นกัน นะครับ ดื่มน้ำนะครับต้องดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วเป็นอย่างน้อยนะครับจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและก็การขับถ่ายได้ดี นะครับ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาเพื่อไม่ให้กากอาหารตกค้างและมีแก๊สในลำไส้เกิดอาการท้องผูกก็ถ่ายยากอีก นะครับถ่ายยากอีก นะครับสำหรับ วันนี้นะครับครูก็พบปะพวกเราเพียงแค่นี้นะครับในคาบต่อไปนะครับใน คลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะเราจะมาดูในเรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะ นะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะสำหรับวันนี้ก็ให้พวกเราได้กลับไปทบทวนนะครับ ได้กลับไปทบทวน นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องของใบงานแล้วก็ครูก็จะมี ทำข้อสอบ นะครับท้ายคาบด้วยนะครับท้าย ท้ายหน่วยด้วยนะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับ ศึกษาดูในหนังสือประกอบนะครับในการเรียนทุกครั้ง นะครับวันนี้พบปะพวกเราเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ